สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเต็งสลาวุฒิสุธาพานิช
ดิฉันแพรกนกวรรณค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยววังผาเมฆกับกิจกรรม Andaman International Trail Running at Trang สองพันยี่สิบห้า ภายใต้โครงการการแข่งขัน Andaman International Trail Running ซึ่งกิจกรรมดีๆในครั้งนี้จัดโดยจังหวัดตรัง โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง อำเภอวังวิเศษ และองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปราง ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย ด้านการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกันจัดงาน Andaman International Trail Running at Trang สองพันยี่สิบห้า
Welcome once again, ladies and gentlemen. You're here with us at Wang Pha Mek in the Andaman Trang Tourism and Sports Office and Wang Pha Mek Sub-District.
ใช่แล้วครับ การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ถือว่าจัดขึ้นระหว่างครับ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ แหล่งท่องเที่ยววังผาเมฆ ตำบลวังมะปราง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรังในครั้งนี้ครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงกีฬา
ใช่ค่ะ
ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมาตรฐานระดับสากลเลยครับ
So this event will be held during the thirtieth to the thirty-first of August twenty twenty-five to promote Trang Sports City Project, also to support the local economy and create income.
ใช่แล้วครับ นี่เราอยู่นะครับท่ามกลางธรรมชาติอันแสนสวยงาม ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนนโยบายตรังสปอร์ตซิตี้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ของการกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นการนำรายได้สู่ชุมชนครับ และแน่นอนครับวันนี้นะครับด้านหลังของเรานะครับ ถือว่าเปิดให้พี่ๆนักวิ่งนะครับ รับ race pack นะครับในทุกระยะทางนะครับ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงหนึ่งทุ่มตรงเลยนะครับ
ใช่แล้วละค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ ก็จะเห็นเหล่านักวิ่งนะคะทยอยกันเข้ามารายงานตัวค่ะ แล้วก็รับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันพรุ่งนี้ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับเอ่อเอกสารที่ใช้สำหรับแสดงตัวตนนะคะก็จะประกอบด้วยบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ
ครับ
และสำหรับ tourist นะคะที่เป็น foreign runners ก็จะต้องมี passport ตัวจริงด้วยนะคะ และสำหรับในวันพรุ่งนี้ก่อนที่เราจะเริ่มการปล่อยตัวค่ะพี่เต็งคะเราก็จะมีการ warm up
Warm up อ่า
ใช่ค่ะสำหรับนักกีฬาทุกๆระยะ
ก่อนที่เราจะปล่อยตัวนักวิ่งเลยครับ และอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ระยะแรกของเรานะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะฮะ ณ เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในการปล่อยตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราก็จะใช้เวลาในการ cut off ก็จะเป็นเจ็ดชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้น cut off time ก็จะอยู่ที่
เที่ยงตรงเที่ยงสามสิบนาทีครับ
เที่ยง สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ และในส่วนของระยะ สิบ กิโลเมตรค่ะ เราก็จะเริ่มปล่อยตัวกันในเวลา หก นาฬิกาค่ะ และก็จะไป cut off กันที่เวลา เก้า นาฬิกาตรงค่ะ
ใช่ครับ และเป็นระยะ ห้า กิโลเมตรนะครับ
จริงมาด้วยเพราะว่าทุกๆท่านต้องมารับอุปกรณ์และ ลงทะเบียนนะคะด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับด้านหลังของเรานะครับในเรื่องของระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโล สิบ กิโล และ ห้า กิโลนะครับแต่ละช่องเราจะมีแบ่งไว้นะครับสมมุติว่าท่านมานะครับระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ
ค่ะ
เมื่อท่านนะครับยืนยันตัวตนเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วท่านสามารถรับในเรื่องของนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆได้เลยโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของอ่า
อ่านี่เลยนะคะคือ
นี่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 บิบนะครับรับบิบเลย
โอ้โห bib นะคะ ด้านหลังของ bib ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ชิปทางด้วยอุปกรณ์ในการวิ่ง
บิบของเรา ชิปหากด้วย ใช่เลย
trail นะคะใน
ใช่ครับ
วังผาเมฆของเรา ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะก็จะได้เสื้อ finisher ไปครองเลย
ใช่ครับ
และในส่วนของระยะอื่นล่ะคะพี่เต็งคะ
ระยะอื่นนะครับในเรื่องของเงินรางวัลนะครับเราจะให้กับที่หนึ่งที่สองและที่สามครับและสำหรับถ้วยรางวัลนะครับเราจะให้ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเลยครับ
ใช่ค่ะ อ่าเรียกว่าหนึ่งถึงห้า
ถ้วยรางวัล
ท่านแรกที่เข้าเส้นชัยในแต่ละรุ่นใช่ไหมคะก็จะได้รับในส่วนของ trophy
ทรอฟี่ด้วยและเงินรางวัลเราให้กับหนึ่งถึงสามนะครับ
อ่า ใช่ค่ะและที่แน่นอนที่สุดค่ะก็คือทุกๆท่านที่เข้าเส้นชัยนะคะไปสู่ finish line ของเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญด้วย
ใช่ครับทุกท่านนะครับเห็นทางเพจแล้วเรียบร้อยนะครับเหรียญบอกเลยครับว่าตัวจริงนั้นสวยมากๆนะฮะอ่า
ใช่ค่ะเป็นเหรียญไม้
นะครับจะมีบอกไว้ตรงนี้เมื่อทุกท่านนะครับรู้แล้วว่า ท่านนั้นอยู่ในระยะที่เท่าไหร่ในการแข่งขันสมมติตอนนี้เรามาที่ระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโล
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ
ใช่ครับ ยี่สิบเอ็ดกิโลนะฮะเราก็จะมีเรื่องของการแจ้งอุปกรณ์บังคับอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านนะครับจะมีรายชื่อต่างๆเพื่อเซ็นรับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะมอบให้และสิ่งสำคัญที่สุด
อ่า ใช่ค่ะ สำหรับ ระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนี้ในเรื่องของอุปกรณ์เขาก็จะมี หลายชิ้นกันนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ขอทบทวนนิดนึงในเรื่องของอุปกรณ์บังคับระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะก็จะประกอบไปด้วย
ครับ
head เอ่อ headlamp
เฮดแลมครับ
อ่านะคะหรือว่าไฟฉายที่ไว้สำหรับคาดศีรษะนะคะเพราะต้องบอกเลยว่าระยะนี้เราปล่อยตัวกันที่เวลาตีห้าครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ชิ้นนี้สำคัญมากเลย อันดับต่อไปนะคะที่ต้องใช้ก็คือ trekking pole หรือไม้เท้าเดินป่านั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมในส่วนของเป้น้ำหรือจะใช้เป็นขวดนิ่งก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับแน่นอนครับนี่คืออุปกรณ์บังคับนะครับที่ในเรื่องของมุ่งเน้นเรื่องของความปลอดภัยสำหรับนักวิ่งด้วยและสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะมอบให้ก็คือนี่ครับมอบเป็นแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ อ่าขออนุญาตโชว์นิดหนึ่ง
นี่ครับ โชว์นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะมีเรื่องของเลขบิดนะครับระยะทางที่ท่านวิ่งและในเรื่องของนะฮะ
ชื่อและนามสกุล
ชื่อเอ็ม มาจากนะครับระยะก็คือเราประเภทการแข่งขันคือผู้ชายนะครับอ่านะฮะนี่ครับสองศูนย์ศูนย์หนึ่งคุณนะครับจังหวัดตรังนะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังอำเภอวังวิเศษนะครับและองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางด้วยและในช่องที่สองของเราเป็นระยะสิบกิโลครับระยะสิบกิโลรู้สึกว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันนะครับอยู่ที่
ค่ะ ในส่วนของสตาร์ท สามร้อยแปด ท่านนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับสามร้อยแปดท่านนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับประมาณสองร้อยท่านสำหรับยี่สิบเอ็ดกิโลเมื่อสักครู่นี้ครับสำหรับผู้เข้าสมัครของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะสิบกิโลเมตรตอนนี้นะคะมีผู้ที่มาลงทะเบียนนะคะ กำลังเช็คในส่วนของความพร้อมของอุปกรณ์นะคะพรุ่งนี้ระยะ สิบ กิโลเมตรและ ห้า กิโลเมตรค่ะก็อย่าลืมกันนะคะในส่วนของแก้วน้ำกระดาษหรือจะใช้เป็น soft flask หรือขวดดินก็ได้นะคะ
ใช่ครับและเวลาเรื่องของการสตาร์ทของเรานะครับสำหรับสิบกิโลอยู่ที่หกนาฬิกาและ cut off อยู่ที่เก้านาฬิกาตรงครับ
ใช่ค่ะในส่วนตรงนี้เราจะใช้เวลาสามชั่วโมงก่อนที่จะ cut off นั่นเองค่ะ
ใช่ครับโหมาเลยฮะ
อ่ะเรามาต่อกันในล็อกสุดท้ายนี่คือกี่กิโลเมตรเอ่ย
ห้ากิโล
อ่าห้ากิโลเมตรนะคะ
รู้สึกว่าผู้เข้าแข่งขันอยู่ที่สามร้อยเท่าไหร่ครับ
สามร้อยสามสิบหกท่านนะคะในส่วนของห้ากิโลเมตรค่ะ
มาเลยฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะในเรื่องของความเตรียมความพร้อมนะครับก็จะมีเรื่องของการเช็คในเรื่องของความถูกต้องนะครับรายชื่อนะครับอย่างเช่นเดียวกันครับระยะห้ากิโลนะครับจะมีการบ่งบอกนะครับรวมถึงเสื้อด้วยนะครับรับด้วยแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของบิบแต่ละระยะก็จะเป็นสีที่แตกต่างกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ในเรื่องของ chip time ครับเช่นเดียวกันครับที่เราบ่งบอกในเรื่องของระยะในเรื่องของเวลาในการวิ่งนะครับ
ใช่ค่ะทุกๆระยะเลยนะคะอย่างที่บอกเมื่อเข้าเส้นชัยสำเร็จแล้วทุกๆท่านก็จะได้รับในส่วนของเหรียญรางวัลค่ะแต่เมื่อกี้พูดไปแล้วยังไม่เห็นโฉมหน้าของเหรียญรางวัลเราเลยขออนุญาตพาทุกท่านไปชมเหรียญกันใกล้ๆกันดีกว่านะคะ
เหรียญรางวัลครับ ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนสวยงามนี้นะครับเราก็จะมีจุดเช็คอินแล้วก็ในเรื่องของจุดถือว่าเป็นตัวเก่งเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ได้เน้นเข้าร่วมนะเขาเน้นเข้ารอบเลยทีเดียว
เขาเน้นเข้ารอบเลยนะคะอย่างที่สุภาพสตรีท่านนี้นะคะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ สุภาพสตรีท่านนี้นะครับอ่า อ่าเราสัมภาษณ์สักนิดก่อนที่เราจะมอบถ้วยรางวัลนะฮะในเรื่องของถ้วยรางวัลนะครับอันนี้เขาบอกว่าเจนจัดในเรื่องของการวิ่งและเจนจัดในเรื่องของการรับรางวัล
ค่ะ
เขาสามารถบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเป็นสนามเนี่ยเขาจะขึ้นบันไดเพียงกี่ก้าวเท่านั้นเองเขาบอกเลยนะฮะเป็นแบบนี้
ก็คือเป๊ะมากนะคะในส่วนของข้อมูลนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้ขิงกันน่าดู นอกจากอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าถือว่าเราไม่รู้จักกันแล้วกันนะฮะอ่ะชื่ออะไรฮะ อ๋อมาจากจังหวัด จังหวัดตรังเจ้าบ้านของเรานี่นะครับวิ่งในระยะอะไรฮะ
ตรังโอ้โห เจ้าบ้านเลยนะคะ
วันวอน
เขาไม่ได้บอกเรานะว่าพรุ่งนี้เขาจะลงระยะกี่กิโลแต่เขาบอกเราว่าปกติเขาวิ่งสี่สิบโล
เชื่อเลยบอกว่าปกติแล้ววิ่ง สี่สิบสองเอาขอเชิญด้านหน้าหน่อยฮะมีคนบอกว่านี่เราถ่ายทอดทางไลฟ์สดด้วยนะ
ขอเชิญด้านหน้าเลยนะคะพรุ่งนี้จะใส่ชุดนี้มาด้วยหรือเปล่าคะพี่ติ๋ม
ปกติแล้วเนี่ย ไม่ชุดสวยๆอ่าแต่วันนี้ก็แบบขอแบบสบายสบายแบบยังไงแต่อย่าลืมนะหนึ่ง สอง สามเรามีเงินรางวัลนะนี่
นั่นสิพี่ติ๋ม
ไม่แน่เจอกันตรงนี้พรุ่งนี้จะไปเจอบนเวทีอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่า
รอประกาศรายชื่อเลยนะคะพรุ่งนี้
เฮ้ยชิวๆนะ ปกติแล้วเราถามในเรื่องของระยะนะครับสิบกิโลแน่นอนครับเป็นเขาเรียกว่าสุภาพสตรีระยะสิบกิโล
ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามครับอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
เก้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เจถามเป็นช่วงอายุ
สี่อ่ะอ๋อ อ่าช่วง
เอาใหม่นะคะ ลบลบความจำไปก่อน
สี่สิบถึงสี่เก้าไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแสดงว่าปลายปลายแล้ว
อ่า เออนะคะ
ปลายปลายแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าก็จะข้ามไปอีกอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกรุ่นหนึ่ง
โอ้ก็จะได้ถ้วยทุกรุ่นเลยทีนี้
อ๋อ
โอ้
อันนี้เราจำไว้นะถ่ายทอดสดเนี่ยบันทึกเป็น record ด้วยพรุ่งนี้เรามาดูกันเปรียบเทียบว่า
ค่ะ ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมบนเวที
อ่า
นะคะแต่มั่นใจเหลือเกินว่าเจ้าภาพชาวตรังของเราเนี่ยไม่พลาดที่จะคว้าถ้วยรางวัลไปแน่นอน
โอ้โหนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวแทน่หมู่บ้านของเราเลยแล้วกันเอาละครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณครั
นี ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บเจอกันนะฮะตอนรับรางวัลนะฮะแต่เจอก่อนตอนปล่อยตัวแต่ตอนนี้นะฮะเรามานี่ครับที่น้องแพรได้บอกไว้ว่านี่คือเสื้อของเราครับแล้วก็ในเรื่องของเงินรางวัลและถ้วยรางวัล
นั่น ใช่ค่ะ โอ้โห นี่เลยนะคะนี่คือ
อ่า เงินรางวัลค่อยไปดูวันพรุ่งนี้กัน
เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ขอดูเหรียญก่อน
ดูเหรียญก่อนนะ
เหรียญของเรานี่เรียกว่า unique ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะคะ
อยู่นี้ไม่เหมือนที่ไหนนะ
อ่านี่ก็จะเป็นมีแกะสลักด้วยนะคะ Trail Run Andaman International สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับทำจากวัสดุธรรมชาติเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้เล็งเห็นธรรมชาติอันแสนสวยงามที่เราต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูในส่วนของถ้วยรางวัลกันบ้างดีกว่านะคะ
นี่ครับระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับเป็นตัวอย่างก่อนเลยแล้วกัน
โอ้โหเอายั่วๆกันก่อนวันนี้
ยั่วๆก่อนนะอ่ายั่วมากๆจะเป็นยั่วโมโหแล้วนะฮะตอนนี้อ่าหกสิบปีขึ้นไปชายนี่แบบนี้ครับทุกท่านก็จะได้รับนะครับในเรื่องของถ้วยรางวัลซึ่งทำจากไม้นะครับอืมครับ
<laughs> ใช่ค่ะสำหรับท่านที่เข้าเส้นชัยห้าท่านแรก
ห้าท่านแรก
คว้าไปเลย
ได้รับเลยนะครับและแน่นอนครับเงินรางวัลในจังหวัดตรังท่านทรงกฎสว่างวงศ์นะครับเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยแต่ตอนนี้มาฝั่งนี้ฮะอันนี้เราโชว์ไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กน้อยตรงกลางของเรานะครับด้านบนเวทีของเราก็จะเป็นจุดในการมอบรางวัล
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใครอยากขึ้นเวทีด้านบนนี้ด้านหลังพวกเราสองคนนะคะ บอกเลยว่าคืนนี้ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อน อันนี้ซ้อมไว้ก่อนได้เลยขึ้นไปซ้อมไว้ก่อนได้เลยถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกัน
ค่ะ เราดูได้เลยว่าบันไดทางขึ้นอยู่ฝั่งไหนนะคะ
อ่า
ไปซ้อมเดินก่อนได้เลย นะคะเอาละค่ะ
เอาละครับเรามาฝั่งนี้มั่งฮะโอ้โห
นี่ค่ะ
นอกจากมาเดี่ยวครับอันนี้มาเป็นทีมด้วยนะครับโอ้ทีมนี้ทีมนี้มากลุ่มใหญ่ฮะทีมนี้กลุ่มใหญ่เลย
โอ้โห เราไปทำความรู้จักพวกเขากันสักนิดหนึ่งนะคะ
มาจากจังหวัดอะไรฮะ มาจากจังหวัด
สตูลโอ้โห
สตู ล
มากี่ท่านคะวันนี้
โอ้ย โอ้ก็รับมาลุยหมดนะ อันนี้เนี่ยเขา
มากี่คันรถคะ สิบกว่าคนเลย
สิบกว่าคน เขานับบ่อยมาก
อืม
เมื่อสักครู่นี้นะครับมาจากสตูลใช่ไหมเข้าห้องน้ำเขานับครั้งหนึ่งพอมาที่นี่นะครับเขานับอีกครั้งหนึ่งสรุปว่าไม่ครบ
ไม่ครบ
ตามหาอยู่
ตามหานะคะได้ยินเสียงพิธีกรนะคะแก๊งสตูลตอนนี้รออยู่หน้าเวทีจะรับรางวัลเลยไหมคะ รับเลยเหรอโอ้โห
อันนี้ถามนิดหนึ่งเราพรุ่งนี้จะเน้นเข้าร่วมหรือเน้นเข้ารอบฮะ
เข้ารอบเข้ารอบด้วยร่วมด้วยครับ
อันนี้แบ่งรับแบ่งสู้ไว้ก่อน
กระจายความเสี่ยงกันก่อน
กระจายความเสี่ยงไว้ก่อนอ่า ท่านใดคิดว่าน่าจะเป็นตัวเก่งการรับรางวัลนะครับท่านใดฮะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่สามัคคีนะ
ทำไม ทำไมชี้ไปคนละทางคะ
คนไหนฮะเขาชอบถ่อมตัวนะนักกีฬาของเรานะ
นั่นน่ะดิ ขออนุญาตถามนิดนึงว่าพรุ่งนี้ลงระยะทางเท่าไหร่กันบ้างคะ
สิบกิโล
อ่าสิบโล
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอ่า
โอ้ นี่นะคะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
สิบกิโลนะคะยี่สิบเอ็ดท่านนี้นะคะตัวเต็งของเรา ห้ากิโล
ห้ากิโล เอาชัวร์เอาชัวร์ก่อน
เอาช่วยก่อน
เอาชัวร์ก่อน
นะคะเห็นถ้วยรางวัลด้านนี้หรือยังคะนี่คือถ้วยที่พรุ่งนี้เราจะต้องคว้ามาใช่ไหมคะทุกท่านคะเอาทุกระยะเลยเหรอ
แสดงว่าระยะที่เขาบอกว่าน่าจะแบบเขาเรียกว่าเป็นแคนดิเดตในการรับรางวัลอยู่ที่ห้ากิโล
นี่
อ่า เขาเรียกว่าเป็นระยะเขาเรียกว่าเป็นระยะขนาดของเขาเลย
เอา
เพราะว่าซ้อมที่บ้านบ่อยนะฮะ
วอร์มที่บ้านบ่อยนะคะ
ออกหลังบ้านบ่อยนะครับแล้วห้ากิโลแล้วกลับมาบ้านกิน
ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ชาวสตูลนะคะพรุ่งนี้ได้คว้าถ้วยรางวัลของเราไว้
อ่า เทคนิคการซ้อมของเราเขาบอกว่าเป็นตัวเก่งเพราะว่าเมียเผลอเมื่อไหร่ก็หลังบ้านทุกครั้งเลยนะครับ
ก็ซ้อมวิ่งเลย
โอ้ซ้อมวิ่งเลย
นี่หายหนึ่งปีแล้วเพิ่ง เพิ่งออกมาปีนี้
อ๋อหายไปหนึ่งปีหมายถึงหายออกจากบ้านหรือหายจากการแข่งขัน เอาจากบ้าน
น่าจะอย่างแรกนะคะดูหน้าตาแล้ว
โอ้โห อ่า
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับจังหวัดตรังยินดีต้อนรับชาวจังหวัด อันนี้นี่เออเขาเน้นทำคอนเทนต์นะฮะ
นี่นะคะพรุ่งนี้เราจะเห็นเขาอีกเอาฟิตหนึ่งวันนี้
อ่า เรา
เขาโพสท่าในชุดสวยๆกันแล้ว
โพสต์ไว้ก่อนพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นถุงนี้จะเป็นถ้วยรางวัลอยู่บนหัวเขา
นะ
ขิงกันจังเลย
อ่ะกดไลค์แล้ว
กดไลค์นะอันนี้ไม่รู้ได้เข้าร่วมหรือเปล่านะแต่เน้นทำคอนเทนต์นะตอนนี้นะอ่า
อ่าโอเคค่ะ
อันนี้มาทีมเดียวกันไหมฮะ มาจากจังหวัดตรังไหมฮะใช่ไหมฮะอ๋อตรังหมดเลยอันนี้เจ้าภาพของเรามาเองนะ
นี่สุดยอดเลยอันนี้เป็นสนามที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
สุดยอดเลย อุ้ยนับไม่ถ้วนนะหลายๆคนเนี่ยอืม
คือขี้เกียจจะนับแล้วนะคะดูจาก
โอ้โหนะครับ
หุ่นของแต่ละท่านนะคะ
ดูจากท่านนะครับอ่ะแสดงว่าเราเนี่ยเกาะกลุ่มกันมาวิ่งออกกำลังกายตลอดเลยสำหรับทีมนี้นะครับว่าทำไมนะครับหน้าตาดีกันหมดเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ดูสดใสดูแบบว่าไม่อยากถามรุ่นอายุเลยถามแล้วแบบว่าผิดคาด
ถามแล้ว ทายผิดตลอดเลย
ทายผิด
แหมเมื่อกี้สักครู่นี้นะครับนึกว่าสามสิบกว่าโอ้ลงสี่สิบเก้าไปแล้ว
โอ้โหนะคะ
นะครับ
นี่ค่ะ
อืม
ในส่วนของตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของแผนที่นะคะสำหรับจุดบริการต่างๆที่จะเป็น
แผนที่
water station ก็ดีนะคะ
ใช่แล้วครับจะเป็นจุดนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับในเรื่องของ อาร์ ดี จะอธิบายในช่วงห้าโมงเย็น
ใช่ค่ะ
ให้ทุกท่านได้นะครับเข้าใจในเรื่องของทุกระยะนะครับในเรื่องของจุดต่างๆที่เราจะต้องวิ่งผ่านนะครับ อ่าจุดนี้นะครับจะเป็นการอธิบายนะครับในเรื่องของจุดบริเวณห้องน้ำการแพทย์รถพยาบาลน้ำดื่มขนมนะครับในเรื่องของจุดบริการต่างๆในเรื่องของเกลือแร่ด้วย
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นว่าทุกภาคส่วนนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลยนะคะสำหรับการจัดงาน Andaman International Trail Running at Trang ในวันนี้และวันพรุ่งนี้กันอีกด้วยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณไปในส่วนของจังหวัดตรังค่ะสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังนะคะในส่วนของอำเภอวังวิเศษนะคะและก็ตำบลวังมะปรางกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับต้องขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางด้วยนะครับที่ภาคีเครือข่ายด้วย
ใช่ค่ะ
ที่พร้อมในเรื่องของการผนึกกำลัง
ค่ะ
ในทุกองค์กรนะครับที่ร่วมการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การจัดงานนะคะเพื่อสนับสนุนโครงการตรัง Sport City ของเรานะคะแล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนนะคะแล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนกันด้วยนะคะ
ใช่ครับทุกท่านครับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการถ่ายทอดในเรื่องของการไลฟ์สดด้วยนะครับสามารถติดตามได้นะครับสำหรับเพจ Facebook อันดามัน นะครับ International Trail Running at Trang สองพันยี่สิบห้าด้วยครับ
ใช่ค่ะและในช่วงเวลานี้นะคะก็ต้องขอเวลาให้กับนักวิ่งนักกีฬาของเรานะคะได้มา ใช้บริการในส่วนของจุดลงทะเบียนนะคะการรายงานตัวแล้วก็การรับอุปกรณ์กันต่อได้เลยและเดี๋ยวอีกสักครู่ในเวลาประมาณห้า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนะคะเราก็จะมาเจอกับพี่ๆ
ใช่ครับ
อาร์ ดี นะคะที่จะมาอธิบายในเรื่องของเส้นทางและข้อปฏิบัติที่จำเป็นให้แก่นักวิ่งทุกๆท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับช่วงนี้ขออนุญาตไปดูไดโนเสาร์น้ำตกก่อนนะฮะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับเจอกันครั
เจอกันค่ะ
บ เก่งมากเลยกนกวัน
เก่งมากเลยเต็งสราวุธ